สวัสดีครับ ก็สำหรับ video นี้นะครับ เราจะมาดูนะครับว่าตัว indicator นะครับ ที่เราจะใช้ในการเขียน ea ต้องขออธิบายนิดนึงนะครับสำหรับ video ตัวนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย video ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเนื้อหาในส่วนของคอร์สนะครับที่ เป็นพื้นฐานนะครับของการเขียน ea ผสมอยู่ด้วยนะ ฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่เคยเรียนนะครับ หรือว่าไม่ได้ดู วิดีโอเออคือไม่ได้ดู video ในส่วนนี้มาก่อนนะครับ ก็อาจจะงงบ้างนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าไปศึกษาวิธีการเขียนดูเองนะครับ หรือว่าถ้าสนใจอยากจะซื้อ video ก็อยู่ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็สามารถจะ ติดเออ ดูตัว video นะครับ หรือไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วค่อยมาดู video นี้ทีก็ได้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ indicator นะครับ มีคำถาม นะครับว่า indicator เนี่ย ถ้าเราไม่เห็นข้อมูลใน data window เราจะเอามาเขียน iCustom ได้หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะพูดให้ลึกเข้าไปกว่านั้นนะ มันจะต้องอธิบายกันถึงตัว Object ต่างๆ ที่อยู่ในหน้าจอนะครับ ซึ่ง Object ต่างๆ ที่อยู่ในหน้าจอเนี่ย บางชนิดมันต้องใช้ buffer บางชนิดมันไม่ต้องใช้ นะครับ ซึ่งถ้า เป็นชนิดที่ไม่ต้องใช้ อย่างเช่น label ก็คือเป็นตัวอักษรวิ่งไปวิ่งมา อย่างเงี้ย มันไม่มี buffer อยู่แล้ว ฉะนั้นคุณเอามาเขียน แบบว่าดึง buffer ออกมา i custom ศูนย์ หนึ่ง อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ แต่บางตัวอย่างเงี้ย เอ็ม เอ นะครับ ธรรมดา moving average ทำไม moving average ตัวนี้ถึงไม่มีค่าใน data window จริงๆแล้ว moving average ตัวนี้สามารถที่จะดึงค่าได้นะครับ ผมต้องบอกก่อนสามารถที่จะดึงค่าได้ แต่มันไม่ขึ้นนะ เหตุผล เพราะว่ามันโดนซ่อนอยู่ เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันมี buffer อยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่ศูนย์ ซึ่งเนี่ยถ้าเรามาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ มันก็เอฟเฟกนะ ให้สีพวกนี้มันเปลี่ยนไปด้วย ผม delete ออกไปก่อนเนาะ มันจะงงนะมันใส่ไปหลายตัว เราลอง remove เออเราลองลากใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองเลือกดู จะเห็นว่ามันมีแบบไอ้มันมี buffer ให้เซตสีอยู่ แต่ว่ามันไม่มีค่าตรงนี้ ซึ่ง ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ย ไอ้พวก indicator หลาย ๆ ตัวเขาใช้วิธีนี้นะครับ ในการที่จะไม่ให้เราเห็นค่านะ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะดึงค่าออกมาจริง ๆ เนี่ย มันก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถที่จะดึงค่ามันออกมาได้เลย ซึ่งตัวโค้ดของ indicator ที่ซ่อนตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เราแค่เซตตรงนี้นะครับ set index label เนี่ยให้เป็น null นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรโชว์ แต่ถ้าผมเอาบรรทัดนี้ออก ตัว เอ็ม เอ ธรรมดาของเราเนี่ย มันก็จะโชว์นะครับ ซึ่งถ้าอย่างเงี้ยหมูเลยเราก็ไปดึงค่าได้ แต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่โชว์เนี่ย ถามว่ามันดึงค่าได้ไหม มันก็ดึงได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเดาให้ถูกว่าไอ้ buffer มันช่องไหน ซึ่งถ้าเราจะเช็คจริงๆก็มาดูตรงนี้ แล้วก็สีนี้มันมีอยู่อันเดียวอย่างเงี้ยใส่ buffer ก็ช่องที่ศูนย์นะครับ เราก็จะสามารถดึงค่ามันออกมาได้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการดึงค่าเนี่ย ก็ไปดูในวันที่สองนะครับ เอ่อ เพราะว่าวันที่สองในคอร์สอบรมเราจะคุยกันเรื่องการดึงค่าไอ custom นะครับ ส่วน indicator ตัวไหนถ้ามีโค้ดยังไงยังไงก็เขียนดึงออกมาได้ครับ มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เราก็มาแกะโค้ด indicator เพื่อหาวิธีการทำงานมัน แต่ถ้าไม่มีโค้ดเนี่ย ก็ลำบากหน่อย เพราะว่าถ้าโดนปิด data windows เนี่ยต้องมานั่งเดาครับว่ามันซ่อนอยู่ไหน ซึ่งก็ถ้าสมมุติว่าเขาแกล้งเรานะครับ อันนี้มันมีอันเดียว ถ้าเขาแกล้งเราอย่างเงี้ย ผมแกล้งนะครับ ผมใส่มันเข้าไป เนี่ย มาเป็นสิบอะผมผมผมใส่อย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย มาเป็นร้อยอะแล้วผมซ่อนหมด เนี่ย พวกนี้ผมซ่อนหมด คุณก็ไปเดาแล้วกันว่าที่ผมใช้อันไหน เนี่ย มาเป็นร้อยแล้วถ้าผมผมก็อาจจะเซตสีมั่วๆไปนะครับ คือเซตสีให้มันแบบแดงหมด กะแบบว่าให้คนเอาไปใช้มึนว่าแล้วมันซ่อนไว้ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันทำได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยทำกัน แต่ก็มีบางคนทำนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิคละกันที่ให้ทุกคนดูนะครับว่าเวลาทำงานจริงๆอ่ะไอตัว indicator มันซ่อนยังไงคำสั่งมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แล้วก็ผมจะบอกว่าไอวิธีการซ่อนตัวเนี้ย ผมก็ไม่ได้เป็นคนคิดนะครับ มันก็อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันการทำงานเขาอยู่แล้วว่าไอ้ label เนี่ยเราจะให้ตั้งชื่อว่าอะไร ซึ่งถ้าตั้งชื่อเป็น null ก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรในการซ่อนนะครับ เขามีตัวโปรแกรม mt4 มีฟังก์ชันให้ใช้อยู่แล้ว โอเค สวัสดีครับ